กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งนะครับกับมาพบผมนายป๊อปบ็อกคอปอีกแล้วนะกับเกม Titan Fall อะไรไอ้เหี้ย ยังกล้าทายนะ Titan Fall ดู FPS อยู่ที่ 40 นะ ตอนนี้แต่เข้าเกมจะเหลือแค่10นะ โอ้เล่นทุกทีก็แทบแหลกตาย วันนี้เอาตาเดียวพอนะ คอม เอ้ยโน้ตบุ๊กยังไม่ดี ยังดีไม่พอ ยังดอไม่พียังดีไม่พอ เนี่ย FPS ตกละ10แหมไอ้บ้า ตกเลย เจออย่างนี้ผมสอบตกเลยไม่ใช่ ตาเดียวพอนะครับ แม่ เฮ้ยลูก ภาพแง่แง่แง่แล้วครับ เกมสูงอย่างเล่นของสูงมันต้องปรับภาพต่ำครับ คนโบราณว่าไว้ครับ อย่าเล่นของสูง ใช่ไหมเออ ใช่ไหมเออ ใช่ โอ้ FPS ไม่ถึง10ตอนกำลังโหลดนะ แต่เข้าเกมเดี๋ยวรู้เรื่องเลย เนี่ย โอเค ทำไมเสียงมันเบาเบา การชัตเตอร์ ตัดไฟ วัด เออ ช่างมันนะ ช่างมัน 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 IMC นี่คือทีมที่ผมอยู่ โอเค FPS ตกอยู่ที่ 20 โอ้ โอ้โห ก็ใช้ได้นะ เพิ่งเปิดคอมสดๆร้อนๆมันเลยแบบ เออ ยังเย็นไง อ้าวใครโผล่หัวออกมาวะ
Greetings, pirate. I am your rank champ.
แน่
I am tracking your performance.
ไม่ได้แดก
Good luck.
มาดูนะฮะว่าใครจะได้ first <laughs> ทีมไหนจะได้ first strike เอ๋ มินเนี่ยนนะกินก่อน เฮ้ย ตรงนั้นดูในแผนที่ครับ มีคน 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 มนคีมีคน ทีมเรา กระตุก กระตุก โอเคนะครับ ผมจะใช้เปิดแมปทุก10วินาทีนะ โอเค เขาเป็นผลดีมาก ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ การเก็บมินเนี่ยนเป็นชีวิตจิตใจ แน่แน่ตรงนั้นคน เห็นไหมครับ แผนที่อ่ะ เออ การ์ดโกง อยู่ไหนวะ ไหนอ่ะ แผนที่บอกอยู่แถวนี้ อะไรเนี่ย เฮ้ย เดินบนบอวะ <laughs> ชั่วร้าย ชั่วร้าย
Will be ready in 2 minutes.
แน่ ใครมันโดนตรงย่องตรงนั้น อ้าว หล่นหล่น โทษ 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 เอ้ย ไต่ดีดีดี โอเค มันอยู่ไหนครับ โอเค ดูในแผนที่เอานะ แผนที่นี้ระดับพระเจ้าระดับพระเจ้ายังตายไม่หมด
Rating increased. Nice.
ยัง นั่นไง อยู่ตรงนั้นอยู่เลย เฮ้ยใช้ช็อตกันปะวะ
Will be ready in 60 seconds.
อ้าว ได้เฉยเลย แหม ไม่มีใครได้แดก อ้าว ทำอะไรเนี่ย เอ้า ยิงเพื่อเราไปไอ้บ้า
Your Titan will be ready in 30
ช่างกล้า เกะไม่มีคนอยู่ใกล้ๆนะระหว่างนี้เก็บมิเนียนโอเคทีมผมนำอยู่นะฮะวันนี้เอาตาเดียวพอนะครับวันหน้าไม่เอาอีกแล้ว เฮ้ยอยู่บนหัวปะวะ โอเคแผนที่ครับอยู่ตรงนี้อีกแล้ว อ้าว เจออย่างนี้
Titan online. Signal
ผมนี่ไททันออนไลน์เลย เฮ้ย อะไรเนี่ยมันแย่งกินไหมเนี่ย อย่าบอกว่ามันโดดนั่นไง บอกว่าอย่าบอกมันบอกอย่าได้ โอเค เอ้ย อ้าวคนเหรอ เรียกไททันก่อน เออ ไม่ได้แดกโอ้ยยังไม่ตายแต่ โอเค ตายหนึ่งรอบ โอ้ เดี๋ยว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 เอ้ยนิวเคลียร์ไอ้บ้า เจออย่างนี้ เจ้า เฮ้ยมันยังอยู่ มันอยู่ข้างใน โอเค ใครจะรับไม่ได้แล้วครับ มันอยู่ข้างในผมก็ อะไร นั่นไงขึ้นไททันแล้วเว้ย นั่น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  อย่า เออเยี่ยมมากโอ้ลุกลุกลุก โอ้ทำดีครับ ไททันโอ้เจ๊ไอ้บ้า การทับหัวเราใช่ไหม โอ้ เนาะน่ะตัวนั้นมีไททันตีกันอยู่ดูได้ไหม มันอยู่ไหนของมันเนี่ย อ่ะ โอเครู้แล้วว่าอยู่ไหน อยู่หลังเลย ไม่ใช่ตะกี้หุ่นยนต์ยิงโทษโอเคตอนนี้109 ต่อ 64นะฮะ ช่างดีเหลือเกิน ดูซ้ายล่างก็ได้นะ นั่นไงอยู่ตรงนี้คนนึง อยู่ตรงไหน ถ่ายคลิปเล่นได้ไม่เต็มที่นะเพราะจะกระตุกกว่าที่เล่นปกติอยู่สักหน่อย หรือเปล่า มันอยู่ไหนเนี่ยดูในแผนที่ เอา
Nice.
เอาสวัสดี แหละ <laughs> หาย เอาไปกินเอาไปกิน ไม่ได้กินไม่ได้แดก เฮ้ยทำดีครับ แต่เวลาอย่างนี้ เวลาอย่างนี้ เป็นไงโอ้ยไอ้บ้า
Rating increased.
โอ้ย ยังอุตส่าห์ฆ่าได้ เอามันเกิดด้านหลังหรือเปล่า ตะกี้เห็นในแผนที่แว่วๆนะ เห็นแบบ ผ่านๆ แหมตอนนี้ไททันก็ยังมีชีวิตต่อไป แล้วเล็งทำไมอ่ะ โอเค frame rate ตกอ่ะ ไททันปล่อยเข้าไปครับเราไล่เก็บคนกับ minion ก็พอ เขาเรียกว่าอะไรคลิป อยู่ไหนเนี่ยดูในแผนที่เนี่ย
All units,
เออ
destroying the militia forces, and we're about halfway through the mission.
<laughs>
Keep pouring it on.
แหละ ยังไม่ตายอีก แน่อยู่ด้านบนอยู่ด้านบนนะ
We're putting even further ahead of the militia.
โอ้ยโคตรโกงเลยแมปนะ
You're doing a fine job. Let's keep this pace up.
สวัสดีสวัสดีอ้าวสวัสดีนะเราเอง
Your replacement Titan will be ready in 60 seconds.
อยู่ยังอยู่ด้านบนใช่ไหมเอ้ยอยู่ด้านล่างนั่นแหละโอเคเข้าได้แล้ว โอ้ยเซิร์ฟตึ๊ด แน่ โอเคพาทีมชนะให้ได้ฮะ เนี่ย ยัง เอ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ไม่ได้กิน ไข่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 โอเคข้า ขึ้นไททัน ขาก้าวตายหนึ่ง เอ้ยทำดีเลย อย่างงี้ไม่ต้อง ออโต้ไททันเออเดี๋ยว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  ใครเกาะใครเกาะ อย่าเป็นชาวเกาะอย่าเกาะแกะเกาะกินชาวบ้าน แน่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 ทำเราเสียวเฉยใช่ไหม เอาไม่มีคนโอเครอดไปเอ้ยอะไรออโต้ไททันอีกแล้ว ไม่กล้าขึ้นไททันนะเอาใครมารับเพราะ แน่ โอ้ไม่มีใครฆ่าเราได้ เหยียบเหยียบเหยียบได้ไหม เหยียบได้เหยียบได้ เดี๋ยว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  โอ้ยหนีสิครับ ไม่ยอมให้โดนกินไม่ได้กิน มีชีวิตอยู่ได้ยืนยงยืนนานโอเคฆ่าได้อีกแล้ว เอาไงเอาไงยังจะเถียงอะไรไหมจะเถียงอะไรไหม เอ้ยเอ้ยมัน โอ้โห มันยิงสองทาง <laughs> ไม่รู้จะเอาคนไหนดีนะ ทางเลือกเยอะเกิน โอเค อ๋อ speed run นะ free running ผมชอบหายตัวมากกว่าอ้าวสวัสดี เอาจะตายแล้วก็ตายเลยตายเลย ตายเลย เนี่ย
Excellent work, pilot.
โอเคฮะมันมีชีวิตกันครบทุกคน
Goals. Very good.
เอาไงดีเรียกไททันให้ได้ก่อนแล้วกัน ฟิว เรียกไททันให้ได้ใน บริเวณนี้นะ โอเควันนี้เอาตาเดียวพอ เนี่ยเรียก เฮ้ยเดี๋ยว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 อะไร แน่โดนเพื่อนเราถีบ เนี่ย รู้สึกว่ายานเขาจะมาแล้ว แน่มาแล้วมาแล้วไม่ได้ไม่ต้องหนีเอ้าเราฆ่าได้โอ้ งงเลย แม่สบาย มันเหลือโอเค จบไปหนึ่งตาหนึ่งด่านอ้าว Active Shift ขึ้นเลย อ๋อตาย3รอบแล้วเนี่ย พิจารณาก่อน ตายเยอะเฮ้ย โอเคอะก็มาเล่นแค่ <laughs> ตาเดียวก็พอนะเดี๋ยวแหลกตายโอ้นี่ไง sniper ไอ้ย่าได้แล้วเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย เงียบ อ้าวโอเคครับก็ขอจบการเล่น Titanfall ให้ดูเพียงเท่านี้นะฮะโอเคบาย